สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ KTFC SCORE ครับขอพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตครับ พบกับไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 2 ในโซนภาคกลางและตะวันตกครับคู่ระหว่างทีมกรุงธนบุรี FC ครับพบกับทีม JW BANGKOK U ครับ ก็สำหรับผู้ตัดสินในวันนี้ครับทำหน้าที่โดยอาจารย์สุรศักดิ์หัสจันทร์ครับ แล้วก็เริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านของ JW ครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นจากซ้ายไปขวาครับ ปฏิพัฒน์ครับจ่ายเข้ามาแล้วเบิร์นทำชิงกันทอชชัยวงหันดักเอาไว้ได้ครับทัศยาฟิวกะ วางบอลมาด้านหน้าครับประสิทธิชัยครับวิ่งไปข้างหน้าแล้วโดนสกัดออกไปก่อนครับสำหรับ ณัฐุสาและสกัดออกไปได้ครับลูกนี้ประสิทธิชัยครับจากตรงกลางจิรัตน์มองแล้วไหลเข้ามามีไหมแล้วซามูเอลยิงลูกนี้โอ้โหเติมมายิงครับแต่ว่าก็ ออกหลังไปเยอะครับสำหรับเซนเตอร์ฮาฟชาวกาหน้าของทีมกรุงธนบุรี FC ครับซามูเอลควาคูดูอัล เกติพงศ์จ่ายมาให้ซามูเอลควาคูครับซามูเอลควาคูบอลไหลมาอยู่ที่จิรัตน์มองแล้วเปิดบอลยาวมาครับทัศยาฟุจิกะพักบอลลงสวยครับแล้วโดนดึงยังไม่ล้มแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ไปติดอัตพลครับแล้วสกัดออกไปก่อนครับแหมวิชัดเพชรศรีต้องสกัดออกไปก่อนครับแล้ว นี่ครับยิงเกือบที่จะลอดขาอัตพลรู้ธรรมครับ ทัศยาฟุจิโอกะครับได้โอกาสยิงจ่อๆครับแต่ว่าก็ ยังไม่นำครับสำหรับกรุงธนบุรี FC ครับลูกนี้เบญจรงค์เปิดฟรีคิกเข้ามาก็เข้ามือวีรชัยครับ รับไว้ได้ครับสำหรับเจ้าบอยวีรชัยโทวงศ์แล้วเปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับเบญจรงค์แล้วขุนพลมงสกัดออกไปได้แล้วมาติเออร์มงลูกนี้โอ้โห บอลนั้นเกือบที่จะย้อยเข้าประตูแล้วครับสำหรับลูกมงของมาติเออร์ครับแต่ว่าโดนปฏิเสธไปโดยเจ้าบอยวีรชัยโทวงศ์ครับ สวุฒิผายกลางจ่ายเข้ามาด้านหน้าครับวุฒิพงษ์บรรชุมสปีดทางริมเส้นฝั่งขวาครับมีประสิทธิชัยตรงกลางแล้วแปะลูกนี้โอ้โห หลุดเสาไปนิดเดียวเท่านั้นครับแม่ลูกยิงของเจ้ารถครับประสิทธิชัยโกยกองครับ โอ้ลูกนี้หลุดเสาไปน่าจะไม่ถึง1เมตรเท่านั้นครับลูกยิงของประสิทธิชัยครับ แล้วประสิทธิชัยรับหน้าที่ฟรีคิกลูกนี้ก็ยิงไปติดกำแพงครับ แล้วจะบุกครับ JW แล้วสราวุธดักไว้ได้จากตรงกลางจิรัตน์พลิกแล้วโยนมาให้ทัศยะเอาบอลลงด้วยซ้ายแล้วมองแล้วจ่ายมาตรงกลางประสิทธิชัยวิ่งเข้ามาชาร์จบอลลอยข้ามคานออกไปครับ โอ้ลูกนี้ครับโคเน่ต้องมาดึงเพื่อนครับแล้ว เป็นมุมหลังประตูครับลูกนี้วิ่งเข้ามาชาร์จโด่งข้ามคานออกไปครับ ดู จังหวะจบของประสิทธิชัยโกยกองครับศูนย์หน้าหมายเลข20ของทีมกรุงธนบุรี FC ครับแล้วลูกนี้สราวุธเปิดมาให้วุฒิพงศ์ บอลเอาเลยมาถึงวุฒิพงศ์อยู่ครับแล้วประสิทธิชัยดึงจังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้บอลเข้ามืออรรถพลครับ โอ้ลูกนี้ลูกยิงด้วยซ้ายของประสิทธิชัยครับนั้นก็เบาแล้วก็ไปตรงตัวของอรรถพลรู้ธรรมครับผู้รักษาประตู JW ลูกตั้งเตะของ JW แล้วลูกนี้ครับบอลนั้นชนเสาเข้าประตูไปเฉยเลยครับแหมลูกนี้ครับ ดูภาพช้าครับ บอลตกพื้นไม่โดนใครครับชนเสาเข้าไปแล้วครับสำหรับ ลูกเปิดฟรีคิกของพงศกรดาราครับกัปตันทีม JW Bangkok ครับลูกนี้ครับเจ้าบ้านครับขึ้นนำในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ1-0ครับลูกนี้โห เสียสมาธิไปนิดนึงครับสำหรับกรุงธนบุรี FC ครับ สราวุธฝ่ายกลางครับเปิดเข้ามาจีรัตน์ไม่ถึงบอลครับแล้วลูกนี้ครับ JW จะบุกแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็น กรุงธนบุรี FC ครับบุกมาตามหลัง ทีม JW Bangkok ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาแรกครับ0-1ครับจากการทำประตูของพงศกรดาราครับกัปตันทีมเจ้าบ้าน1-0ครับยังมี45ทีหลังให้ลุ้นกันต่อครับสำหรับทั้ง2ทีม ตรงนี้เปิดให้มาในกรอบเขตโทษซามูเอลมงสกัดออกไปได้ครับแล้วบอลยังไม่ไปไหนไกลครับแล้วลองยิงลูกนี้ก็ ย้อยเข้ามาอ๋อยังไม่เข้ามือแล้วก็โอ้โหวิชัยครับต้องตามมาเก็บจังหวะ2ครับเกียรติพงษ์ปั่นฟรีคิกลูกนี้ประสิทธิชัยมงโอ้ข้ามคานไปครับแหม เจ้ารถประสิทธิชัยครับได้โอกาสจบหลายครั้งครับลูกนี้ก็หม่งข้ามคานไปโอ้โหไปโดนมุมกล้องหลังประตูเลยครับ โอ้เจ้ารถครับโอกาสยิงนั้นมากมายครับแต่ว่าก็ยังส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายไม่ได้ครับ แล้วโคเน่ซิดิกี้ครับจ่ายให้เกียรติพงศ์ คืนให้โคเน่แล้วแทงลูกนี้ทะลุช่องมาที่ตรีเพชรครับลูกนี้ก็โอ้โห แม่ช้าไปนิดเดียวเท่านั้นครับแต่บอลไม่ถึงครับก็อรรถพลรู้ธรรมก็คว้าไว้ทันครับสำหรับลูกนี้ครับตรีเพชรเครือรัญญาครับตัวสำรองที่เพิ่งส่งลงไปครับ ก็ได้ลุ้นเหมือนกันครับสำหรับเจ้าแม็กตรีเพชรครับแล้วยุทธนาเลิศคลังครับจ่ายมาให้ตรีเพชร โคเน่ซิดิกี้แทงช่องลูกนี้ล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงไปติดแผงหลังของ JW ครับโอ้โหลูกนี้ครับ ล็อกได้สวยเลยครับแต่ว่ายิงไปติดแนวรับของ JW ครับโอ้โหยังทำหน้าที่กันได้ดีครับสำหรับ JW แล้วลูกยิงของเจ้าแม็กตรีเพชรครับ แต่งเข้าซ้ายนั้นอย่างเหนือชั้นแล้วแต่ว่ายิงช้าไปครับเจ้าแม็กตรีเพชรครับหนุ่มน้อยวัย18 ปีเท่านั้น ยุทธนาเลิศคลังครับจ่ายให้โคเน่ แล้วพลาดครับเบิ้ลไม่ถึงเพื่อนแล้วบอลอยู่ที่ปานสิริครับปานสิริชิปลูกนี้ย้อยเข้าประตูไปแล้วครับโอ้โห ดูภาพช้าครับ45 หลาครับโอ้โหลูกนี้ครับ วีรชัยโทวงนั้นออกมาไกลครับแล้วก็เป็นทางด้านของปานสิริสุกุณีครับฉวยโอกาส ชิประยะ45 หลาครับเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับ2-0ครับ JW Bangkok ครับบุกขึ้นนำครับกรุงธนบุรี FC 2-0ครับ แล้วจังหวะฟรีคิกลูกนี้ก็ข้ามคานออกไปครับสำหรับ ลูกยิงครับ หมายจะเอาประตูที่3ครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ครับสำหรับ JW ตรีเพชรเปิดจังหวะนี้ครับแล้วซามูเอลดูเอามงแล้วก็ปัดไว้ได้ครับอัตพลรู้ธรรม โอ้ลูกนี้มงเกือบที่จะเบียดสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับแต่ว่าอัตพลรู้ธรรมครับปฏิเสธการมงการทำประตูของซามูเอลคาโคดูเอาไว้ครับที่พงษ์แม่นชุมครับจ่ายมาตรงกลางครับให้ยุทธนาเลิศคลังอีกหนึ่งตัวสำรองที่ส่งลงไปครับ แล้วผู้ตัดสินครับ อาจารย์สุรศักดิ์หัสจรรย์ครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ90 นาทีครับในเกมนี้ครับ กรุงธนบุรี FC ครับบุกมาพลาดท่าครับพ่ายให้กับทีม JW Bangkok อยู่ครับไปด้วยสกอร์2-0ครับ ก็ไม่สามารถเก็บคะแนนไปฝากแฟนฟุตบอลชาวฝั่งธนได้ครับ ก็น่าเสียดายครับแต่ว่าในเกมหน้าครับเราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเพชรบุรี FC ครับ ต้องทำการบ้านแล้วก็โฟกัสกันในเกมต่อไปครับลืมความพ่ายแพ้แล้วฝึกซ้อมกันอย่างหนักต่อไปครับ ก็สำหรับในวันนี้ครับทีมงานรายการ KTFC Score ครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่ตามไปเชียร์ถึงสนามม.กรุงเทพครับ ท้ายรายการยังมีหัวหน้าผู้สอนของทั้ง2ทีมครับพบกับคุณผู้ชมอยู่วันนี้ทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
JW ครับกำลังกลับมาแล้วครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจคือมันได้3แต้มอย่างหลังจากที่เรา7แมตช์แมตช์1รอแล้วแมตช์2รอแล้วแมตช์3รอแล้วจนถึงกระทั่ง7แมตช์แล้วก็มันเป็นจุดที่พลิกกลับมาซึ่งถ้ามองโดยรูปเกมแล้วผมก็บอกว่าเด็กมุ่งมั่นสูง คือเด็กไม่ท้อในขณะที่เราแพ้7แมตช์นะ ไม่ได้ท้อไม่ได้บอกว่าเล่น7แมตช์แล้วมันเลวร้ายหรือเล่นไม่ดีแต่เพียงแต่ว่าโอกาสเรายังไม่มา ใน7แมตช์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเอามาแก้ไขใน7แมตช์เนี้ยมาใน3แมตช์โอเค จังหวะในการทำประตูเราทำได้มันมีสมาธิในเกมมันก็เลยเป็นที่มาของชัยชนะเพราะฉะนั้นถามว่ารูปเกมต่างกันไหมก็ ต่างกันไม่มากมายเพียงแต่ว่าความมุ่งมั่นสมาธิในเกมเรามีมากขึ้น มีสูงขึ้นครับ
วันนี้ครับน้องๆในทีมครับทำได้ตามแท็กติกที่โค้ชวางไว้หรือเปล่า
ครับ ก็ต้องทำเกมเพราะว่าคู่ต่อสู้เขาก็รับแล้วสวนก็รับเหนียวแน่นเพราะฉะนั้นเราต้องอดทนกว่าและหนึ่งด้วยสภาพอากาศแดดร้อน4 โมงเพราะฉะนั้นเราที่จะไปเปิดวิ่งใส่กันมันก็ลำบากมันอยู่ที่ว่าครึ่งแรกมันเลยดูเหนื่อยๆเพราะว่าเกมใครจะอดทนกว่ากัน เขาเซตได้เราก็ต้องรอเซตรอให้เขามาไล่มีจังหวะแล้วค่อยแทงมีช่องแล้วค่อยทำเพราะฉะนั้นเราต้องอดทนตรงนี้ เพราะฉะนั้นในครึ่งแรกผมถึงเน้นในเรื่องการเซตบอลเน้นในเรื่องอดทนที่จะเซตในแดนเราพอเขาเผลอแล้วค่อยวางยาวเหมือนกันเพราะแดดร้อนมากต้องยอมรับว่าแดดร้อนมากครับผม
ในนัดนี้ครับถึงแม้ว่าจะชนะครับแต่ว่า JW ยังต้องมีข้อผิดพลาดที่จะแก้ไขอยู่หรือเปล่า
ก็ต้องมีเพราะฉะนั้นทุกเกมมันมีอยู่แล้วแม้กระทั่งที่เราชนะแมตช์ก่อนๆมาเพราะฉะนั้น จังหวะในการทำประตูได้แต่จังหวะเกมรับเราต้องแก้ไขหรือสมาธิในเกม มันเราต้องบอกว่าเราโชคดีที่เราไม่เสียประตูเราก็มีโอกาสเสียแต่ว่าเราโชคดีที่ไม่เสียเพราะนั้น สมาธิในเกมหรือสมาธิกับกรรมการหรือสมาธิกับผู้แข่งขันเพราะนั้น มันรวมๆกันหมดตรงนี้ถ้า follow อยู่ในเกมได้มันก็จะทำให้สู่จุดหมายเราได้เพราะฉะนั้นอย่าสมาธิแตกพอสมาธิแตกนิดๆหน่อยๆมันก็ทำให้เกมรวนได้ครับผม
ใช่ครับโค้ชครับพูดถึงแฟนคลับ JW ที่เข้ามาเชียร์ในนัดนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนคลับที่เข้ามาเชียร์ก็ มันจะบอลเด็กก็จะวิ่งเยอะเพราะถ้ามีคนมาเชียร์เยอะมันก็สนุกดีเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งมาเชียร์เยอะบอลมันจะพัฒนาได้เพราะคนดูนี่แหละถ้าคนดูดูเป็นถ้าคนดูดูเยอะอย่างเงี้ยมันจะทำให้ทีมพัฒนาและเด็กต้องการเล่นไม่ใช่เล่นแล้วนั่งดูกันเองแต่ถ้ามีคนเข้ามาดูเยอะๆยังไงมันก็สนุกแน่นอนขอบคุณครับ
โค้ชครับนัดนี้ครับเราพลาดตรงไหนไปครับผม
รูปเกมโดยทั่วไปผมโอเคนะแต่เราขาดสิ่งที่ในเกมฟุตบอลมันจำเป็นมากเลยก็คือการทำประตู ซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วพยายามแก้ไขมาตลอดนะครับ แต่ว่า มันเป็นอย่างที่เห็นจริงๆครับ เรามีโอกาสมากแต่เราไม่สามารถจบสกอร์ได้ซึ่งมันก็เป็นจุดเปลี่ยนของเกม ในขณะเดียวกันที่สมาธิในเกมรับของเรายังต้องแก้ไขอีกเยอะครับผม
ครับผมในเมื่อเรายังจบสกอร์ไม่ได้ครับยังพลาดอยู่แบบนี้ครับสิ่งแรกที่เราต้องกลับไปทำการบ้านเลยครับคืออะไรครับ
ซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมครับเกี่ยวกับการยิงประตู กับการเข้าทำซึ่ง เรายังมีปัญหาต้องแก้อีกเยอะ จากเกมที่ผ่านมามันก็เป็นปัญหาเดิมๆนะแต่ว่า แมตช์เนี้ยมันส่งผลร้ายแรง ถึงกับแพ้เพราะนั้นผมต้องพยายามกลับไปทำการบ้านแล้วก็แก้ไขจุดนี้ให้ดีที่สุดซึ่งถ้ามันกลับมาเร็วเท่าไหร่มันจะทำให้เรา พบกับชัยชนะได้เร็วขึ้นเท่านั้นครับผม
ครับผม การเตรียมตัวในนัดหน้าครับเปิดบ้านรับเพชรบุรีครับผม
ครับ ผมก็หวังว่าเราน่าจะแก้ไขสถานการณ์ได้ทันสำหรับแมตช์หน้า ซึ่งวิธีการเล่นทั่วไปผมไม่ค่อยกังวลใจนะครับสิ่งที่เรากังวลใจที่สุดตอนนี้ก็คือการเข้าทำซึ่งยังไม่ประสบความสำเร็จเลยสักครั้งซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นข้อผิดพลาดที่ร้ายแรง นะฮะงั้นก็ขอโอกาสทั้งแมตช์หน้าผมอาจจะต้องกลับไปแก้ไขเพื่อที่กลับมากับเพชรบุรีได้อย่างน่ากลัวอีกครั้งครับ ครับผม
ก็สุดท้ายอยากให้พี่อาครับพูดถึงแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์เราหน่อย
<laughs> กำลังใจครับ ผมถือว่ากำลังใจจากแฟนบอลเนี่ยเป็นน้ำหล่อเลี้ยงทีมที่ดีที่สุด ถ้าขาดตรงนี้ไป ทีมบอลก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นผมขอแรงใจจาก แฟนบอลท่าน ต่อไป มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแข่งขันในทุกๆแมตช์ ผมกับลูกทีมจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดครับขอบคุณมากครับ